อยากรู้มุมมอง อาจารย์ฉายนิดหนึ่งเนาะคือมันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนกับเราได้ไปยืน face off กับอาลีฟมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งก็เหมือนกับจะมีโอกาสจะได้ต่อยกัน แต่คราวนี้มันมีสอดแทรกมาอย่างรามาดาน ในมุมมองของนนท์เองเนี่ยระหว่างรามาดานกับอาลีฟ ส่วนตัวนนท์มองว่าเกมถ้ามีโอกาสได้เจอเราเนี่ยคู่ไหนมันน่าจะแบบเหมือนกับว่าสนุกมากกว่ากันถ้าได้เจอกัน
ขอเจอรามาดานมันดีกว่าพี่
เหตุผลเพราะอะไรครับนนท์
หนึ่งเลยรามาดานไม่ต่อยมันแล้วสองเลยอาลีผมไม่เคยรู้จักชื่อเลย ว่ามาจากไหน ครับไอ้คำว่าเก่งไอ้คำว่าเก่งไม่กลัวกลัวไม่ได้ชกเนี่ยผมก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่แค่ผมไม่เคยได้ยินชื่อไงว่ามาจากไหนชื่ออาลีฟอะ แม้ทางต่อยมวย5 ยกหรือต่อยวันเนี่ยผมยังไม่เคยรู้เลยว่ามาจากไหนแต่คำว่าเก่งไม่กลัวเนี่ยผมก็ไม่ได้กลัว แต่ว่าจะมาคิดจะมาขึ้นลิฟต์อะกับผมอะขอทำฟอร์มให้มันดีกว่านี้
อืม
ในฟอร์มการชกไฟล่าสุดทุกคนก็น่าจะรู้ครับไม่ใช่ผมแค่คนเดียว ถ้าถามให้ผมไปชิงแชมป์กับอาลีฟผมขอชิงแชมป์กับคนที่เขาชนะดีกว่าครับ ผมคิดว่าผมคนที่เขาชนะมา น่าต่อยสนุกกว่าเขาครับเพราะว่าผมขี้เกียจวิ่งตาม
อืม
ผมไม่เกียจวิ่งตามพี่มุ่งตรง
อืมงั้นถ้าเลือกได้ก็ขอเป็นรามาดานน่าจะเดือดกว่า
ใช่ครับของใครก็ได้ที่มันฟอร์มแบบดูดีหน่อยพี่ที่แบบว่าฟอร์มโอเคหน่อยอ่ะ
อืม
สมมุติถ้ามีชิงแชมป์เฉพาะกาลรามาดานกับอาลีฟเจอกันนะสมมุตินะ
ครับ
แล้วคู่นี้เนี่ยเจอกันแล้วคนชนะมาเจอคุณถ้าวันนั้นอาลีฟชนะเราก็พร้อมรับอาลีฟ
ใช่ผมว่าพร้อมอยู่แล้วพี่ผมมัน จริงๆแล้วนักมวยมันต้องให้เกียรติกันนะพี่ซึ่งกันและกันแล้วไม่ว่าจะเป็นนักมวยรุ่นพี่รุ่นน้องการสัมภาษณ์ต้องให้เกียรติกันอยู่แล้ว แต่ในเมื่อการสัมภาษณ์มัน ไม่ได้มีการให้เกียรติกันเก่งไม่กลัว ผมก็ไม่ได้กลัว ผมไม่ต้องให้การผมในเมื่อไม่ให้เกียรติผมผมก็ไม่ให้เกียรติกลับแค่นี้เองครับมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับลูกผู้ชายอยู่แล้ว แต่ถ้าถามฟอร์มการชกล่าสุด มันไม่เหมาะสมที่จะขึ้นมาชิงแชมป์กับผมอะผมพุ่งตรง
ให้ไปลองฟอร์มมาก่อน
คือคนดูทั่วโลกเขารู้ไงพี่คนดูทั่วโลกเขารู้แล้วว่า มันเหมาะไหมแล้วไฟในไฟนั้นน่ะ มันชนะ3 เสียงครับผมว่ามัน ไม่โอเค วันนั้นเนี่ยผมมองสายตาผม วันที่คู่ต่อสู้เขาแพ้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ผมนั้นมาแสดงความดีเขาเลยผมบอกว่าคุณชนะนะ เพราะนั้นผมไปดูนี่ ผมมาดูที่ต่อยที่เวทีแล้วใช่
ทางนี้นะฮะอยากให้ฝากอะไรถึงทางดิบาร่าหน่อยฮะคู่ชกเรา
ก็ฝากถึงเดเบล่าครับผมก็ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะหนีไปไหนก็ได้เจอแน่นอนไว้4 ตุลานี้ครับผมก็ เดี๋ยวรู้เลยครับว่าเกมการชกในวันนั้นเป็นไงก็ วัดกันบนเวทีครับทุกอย่างเพราะว่าเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าวันที่4จะเกิดอะไรขึ้นเราไปวัดกัน บนเวทีแล้วก็ เพราะว่าบนเวทีนี้คุณกับผมแค่2คนนั่นแหละครับก็เดี๋ยวก็ได้รู้ครับว่าชาวอิตาลีกับชาวไทยใครแน่กันครับ
นั่นนะเอาเชิญชวน FC หน่อยฮะขอไปจับฉาย
ก็วันที่4 ตุลานี้ครับผมก็ฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วโลกนะครับผมแล้วก็ FC ของพระจันทร์ฉายแล้วก็ FC ของค่ายมวย PK ครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมก็แชมป์ต้องอยู่ที่ประเทศไทยแน่นอนครับ
ครับขอโชคดีครับ
มันใจเจอกัน 2 นาฬิกา